สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube เสี่ยตินพาซิ่งแปร๊ดๆครับผม ก็วันนี้เราจะไปทำบุญนะครับ ทำบุญบริจาคอิฐหินปูนทรายสร้างบ้านให้แก่คนยากไร้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้มาก็ครบกันแล้วครับ ตอนนี้กำลังตักลูกรังอยู่ ตักลูกรังครับ มีรถมาจากที่อื่นครับ มาซื้อลูกรังอยู่นี่ฝั่งนู้นก็ทีมงานกระบะซิ่งครับ วัยรุ่น สองพันห้า จานชูก็มาแล้วครับ อยู่ทางโน้น <coughs> คันนี้สัตว์จัดลูกรังไป ปูถนนทางเข้าหน้าบ้าน
เราเบิกให้แกเดี๋ยว
โอ้ นี่อะไรนี่ ใครนี่ วัยรุ่น น้องใหม่ดินด่วน โอ้ บริษัทดินด่วนมาครับวันนี้ อู้
นี่ครับก็
บอส
ใหญ่ๆสายคนหนึ่งครับ
อันนี้ก็คนขายลอตเตอรี่ครับ
อย่า
รู้จักกันดีครับ ดูหมอลำหมอลำ
ดู ดูตัวเองก่อนดูตัวเองก่อนเย้
ให้ให้ลำให้เบิ้งแน่ลำให้เบิ้งแน่ไอ้ไอ้ขอหมอลำแน่
ป้าอยากขอมาแล้ว
เอ้ย
นะโอ
อัน้นี้ก็น้องแคทนะครับ
เนาะ
สาวแคทพ่วงซิ่งครับ
งานรถดำสวยๆจารัตนะครับ
วันนี้เขาบอกว่าเขาโสดครับ โสดครับ โสด
ทั้งนั้นเลยนะครับ
โสดไหมเออสาวโสด
สายลมพิษบูเนาะ
อันนี้รถดำซิ่งดินด่วนครับ สวัสดีครับ รถดำซิ่งดินด่วนครับ
เดี๋ยวจะไปใส่ปูนก่อนเนาะ
ไม่ใส่ลูกรังเลยบ่
ไม่ไม่ไม่
โอ้โอ้รถหล่อมาจากไหนนี่ พระเอกเมืองช้าง โอ้โห พระเอกเมืองช้างมาจากไหนนี่ เสียคริสหรือเปล่า อันนี้สวัสดีครับพี่จ่าเอกครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
อุบลดำซิ่ง โอ้โห นี่ครับเคยได้ยินเดชายาครับ เขาบอกว่าไหลลื่นเหมือนปลาไหลเลย
นะ
ใช่คำพูดคำจาครับไหลลื่นเหมือนปลาไหลเลยครับ
วันนี้เดินทางมาทางโทหนึ่งก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับผม
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยเพิ่งมานะครับ
โอ้ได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 ้ครับได้ครับ
เพิ่งเคยขึ้นมาแล้วนี่
เพิ่งมาครั้งแรกใช่ไหมครับ
เพิ่งมาครั้งแรกที่โทหนึ่งครับ
โอ้โห
นี่มาอยู่กับเจ้าสิทธิ์ครับอยู่มาอยู่กับเสี่ยตินครับ
ยินดีต้อนรับครับ ยินดีต้อนรับ เอามารถโลจากค่าย เดี๋ยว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 ใส่ข้างหลังกันเดี๋ยว จากค่ายอีสานใต้ดำแต่งครับอูเสียอันนะครับ วัยรุ่น ถือได้ว่าเป็น เป็นอู่ที่เท่าเกอายุน้อยมากนะครับ สร้างเนื้อสร้างตัว เปิดอู่ขึ้นมา แบบได้ สวยสดงดงามนะครับรถแต่ละคันที่ต่อมาก็สวยๆทั้งนั้นนะครับ ถือว่าเก่งมากนะครับถือว่าเก่งมาก อู้ อู้เหลาจัดเต็มเลยเหรอ ปอด โอ้ เหลาจัดเต็มเลยไหม โอ้โห ไหน เออ
เขาบอกว่าควันเยอะๆเนี่ยมันจะแรงครับเขาบอกว่าควันเยอะๆจะแรงเดี๋ยวก็จะเป็นควันขาวนะ
ไปตัว เดี๋ยวไปปั่นลมก่อนไป วันนี้ก็ทีมงานดัมกรีนครับ ร่วม บริจาครถไถครับพี่ชาย ดัมกรีนบริจาครถไถ สุดยอดเลยอะ
แล้วใครจะนั่งเบรกเหยียบเบรก
ฮะ ต้องเหยียบไหม
เหยียบเลยเนาะ
ไม่มันดึงเบรกมือไว้หรือยัง
ดึงไว้มันก็อันตรายดิ
ไม้มันไม่ไหลหรอกพี่ มันมีหางอยู่นี่
ถ้าเบรกไว้อยู่
เขาก็ไปเบาๆเอา ไปเบาๆเอาครับไม่น่าล่นหรอก เอาครบหรือยังครบหรือยัง ครบหรือยังครับ อันนี้อยู่บ้านไหนนะ
ดงรักครับ
ดงรักโอ้ เดี๋ยวเอา น้องมะนาว น้องใหม่ตามกันคันนี้เลย ใครขับคันนู้นล่ะ รถพี่วุฒิอ่ะ ไป ตามไม่ได้เดี๋ยวออกไปทางนี้ ออกไปทางนี้ เอาปูนอยู่นู่น เดี๋ยวผมนั่งรถกระบะ ฮะ จานชูครับ คนน้ำไปห้าสิบแพ็คครับ นำทีมโดยจานชายครับ เอ้า ข้างหลังไม่เห็นตามมาเลย โอ้วัยรุ่น ดูแลรถไถดำกรีนดีๆเด้อ โอ้โหเหล่าน้อยจัดลูกลังแบบ เต็มเลยครับ นี่จานชู เจ้าม้าขาวครับ ใครขับนี่โอ้น้องใหม่ยังไม่มาเลย อย่า มาแล้วน้องใหม่มาแล้ว อู้ เดินหอบไหม
ตามมา ยาวกุทองครับ
นี่ น้องใหม่น้องใหม่
รูปทรงสัดส่วนนี้ สุดจัดประหลัดบอกครับ ได้เลย
โอ้ สวยงามมากเลยครับ สวยงามมาก ไป เดี๋ยวเราตามไปเลยครับ ไป ไปแล้วไป นี่ ตรงไหน นี่แหละ แซมวิ่ง เดี๋ยวไปใส่ปูนก่อนครับ พาน้องใหม่ดินด่วนไปใส่ปูนอากาศร้อนมากเลยครับวันนี้ครับ อากาศร้อนมากเลย เอกเอาปูนไปกี่ก้อน
เจ็ด
เจ็ดก้อนเจ็ดถุง มีงานไหนก็ไปงานนั้นครับเอกดัมซิ่งครับไม่เคยพลาดครับ งานบุญ อู้ ไปทำมาใหม่เลย
ใช่
ต่างกว่าเดิมไหม
เยอะพี่
โอ้
พี่ดึงบนอะไรอยู่อะ มันไปอุดรอยรั่วแล้วเสียงมันแน่นขึ้นกว่าเดิม
อ๋อ
ที่เป็นพวกแหวนร้องหัวฉีดอะไรอย่างเงี้ย
ดันราง เขาแบบแบบไหนดันรางมันคืออะไร
อ่ะ หนุนนะพี่
ฮะ
หนุน
หนุน
มันจะเป็นสปริงดันรางใช่ไหม
อืม
ดันรางอ่ะ แล้วหนุนใส่น็อตเบอร์แปดไป
อืม โอเคครับเดี๋ยวเราไปรวมตัวกันอยู่หน้าพระใหญ่อ่า ตลาดนิคมนู่นแหละครับน่าจะตอนนี้ก็มี น่าจะมีไปรออยู่กันแล้วนะครับอยู่ฝั่งทางโน้นนะครับ คันนี้ก็ พี่จ่าเอกอุบลดัมซิ่งครับ บนดัมซิ่ง อยู่ที่งานก็จะมี อาเซียบอลครับทำขนมขนมจีนเอาไว้ ต้อนรับทุกคนที่ไปร่วมทำบุญนะครับ เสียบอลครับเป็นธุระในการ หาจัดหา อาหารนะครับต้อนรับทุกคนนะครับผม ก็สาธุบุญในครั้งนี้ไปกับทุกๆท่านด้วยนะครับ เราก็ช่วยช่วยได้เท่าที่ช่วยนะครับเนาะ
เข้าตามกำลัง
ครับช่วยตามกำลังทรัพย์ แต่พอมันมันคือมันงานมันเปิดมางี้ปุ๊บโอ้มีแต่คนอยากจะร่วมช่วยนะครับก็ยังมี ยังมีเยอะนะครับอยากจะร่วม สมทบทุนในการจัดสร้างบ้านให้ป้า ตอนแรกส่งแบบมาบ้านเล็กๆนะครับแต่ดูไปดูมาน่าจะได้หลังหลังใหญ่อยู่นะครับตอนแรกว่าเสาสี่ต้น ตอนนี้น่าจะ ไปคุยกันอยู่นู่นนะครับน่าจะได้อยู่หกต้นนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ก็ได้มาเยอะนะครับก็ทำให้เกให้ มันอยู่สบาย ให้ใหญ่ๆหน่อยแล้วกัน
นี่ไป ขึ้นไปขึ้นปูนตรงไหนอยู่ลุงเจริญเฮ้ยร้านลุงเจริญนะ
นะ ใช่ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ